เรามาดูความคืบหน้ากรณีน้องฟิล์มซึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะฮะมีคลิปที่เล่นกับช้าง
ค่ะ
แล้วน้องเนี่ยเสียชีวิตหลังจากที่วิ่งหนีคุณครูเข้าไปในป่าหลังโรงเรียนนะครับตอนนี้คุณพ่อก็ยังคาใจนะว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่แม้ว่าหมอจะบอกว่าหัวใจล้มเหลวก็ตามนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณพ่อครับเอาเสื้อผ้าของน้องฟิล์มไปให้ช้างที่น้องฟิล์มรักช้างทำยังไงไปดูครับ
แก้วตาดวงใจของผมไปแล้วครับ เก็บเสื้อผ้าไปให้ลูกแล้วครับผม รู้ไหมลูก พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้วพรรษา ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
โอ๊ยสะเทือนใจจัง
นะนี่คือคุณพ่อของน้องฟิล์มนะฮะ
ค่ะ
แล้วจังหวะที่ช้างที่น้องฟิล์มรักเนี่ยเจ้าสุพรรษานะพอคุณพ่อไปพูดเนี่ยเหมือนมันรู้เลยนะ
แก้วตาดวงใจของผมไปแล้วครับ
อืม
มันหันมานะแล้วมันก็ชูงวงนะเหมือนเอาปลอบคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เก็บเสื้อผ้าไปให้ลูก ไปแล้ว
เออ
นะฮะ
พรรษา
คือเหตุการณ์เนี่ยก็คือน้องฟิล์มอายุ17เป็นนักเรียนชั้นม.6 แล้วก็เป็น
ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
คู่ใจกับเจ้าสุพรรษา
ไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
นะมีคลิปในโลกออนไลน์ออกมาเต็มไปหมดนะฮะน้องเนี่ยเสียชีวิตที่ป่าหลังโรงเรียนครับคุณพ่อก็เลยเก็บเสื้อผ้าของน้องฟิล์มนะฮะไปให้เจ้าสุพรรษาช้างเพศเมียอายุ3ปีซึ่งเป็นช้างคู่ใจ แล้วก็บอกเจ้าสุพรรษาว่าพี่ฟิล์มไปแล้วเหตุการณ์ย้อนกลับไปนิดนึงคุณผู้ชมครับน้องฟิล์มเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อวันที่3กันยายนกลางป่าหลังโรงเรียนในพื้นที่สตึกบุรีรัมย์นะครับหลังจากที่วิ่งหนีคุณครูฝ่ายปกครองญาติมารู้ข่าวคือคุณหมอเป็นคนโทรแจ้งตอนนั้นก็ตกใจว่าเอ้าลูกไปโรงเรียนทำไมไปเสียชีวิตที่ป่าได้แล้วคนโทรมาแจ้งก็ไม่ใช่คุณครูทั้งที่อยู่ในเวลาเรียนนะครับ จากนั้นอย่างที่เห็นครับคุณพ่อคุณแม่ญาติกว่า20คนครับเดินทางเข้าไปในป่าหลังโรงเรียนไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องฟิล์มนะครับ ตลอดเวลาที่เข้าไปตลอดเวลาที่ทำพิธี เศร้ามากครับ
ค่ะ
พ่อแม่เศร้าเสียใจโดยเฉพาะคุณแม่นี่หนักเลยครับร้องไห้ตลอดเวลานะครับจริงๆคุณแม่คุณพ่อก็ไม่แพ้กัน
ค่ะ
คุณพ่อก็เศร้ามากๆนะครับและระหว่างทำพิธีครับคุณครูฝ่ายปกครองก็ได้พาทีมงานพานักข่าวไปชี้จุดที่เจอศพน้องฟิล์มนะฮะคุณครูเล่าให้ฟังครับวันเกิดเหตุเนี่ยโรงเรียนจะมีกิจกรรมให้เด็กสวดมนต์ในคาบสุดท้ายแต่ก็จะมีเด็กอยู่หลายคนเลยที่ไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมนะครับคุณครูก็เอ้า ก็ต้องเข้าอ่ะก็ต้อนเด็กๆไปร่วมสวดมนต์ ระหว่างนั้นเจอกลุ่มน้องฟิล์มนั่งอยู่ใต้อาคารกินข้าวกินอะไรกันอยู่ก็เลยเป่านกหวีดปี๊ดไล่ต้อนเด็ก ปรากฏเขาไม่เข้าเรียนครับ
ค่ะ
กลุ่มของน้องฟิล์มเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าหลังโรงเรียน คุณครูก็วิ่งตามครับ ก็สังเกตเห็นว่าเด็กเนี่ยวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง แล้วไปเจอน้องฟิล์มนอนหมดสติท่านอนตะแคงอยู่ในป่า ห่างจากโรงเรียนประมาณ 300 เมตร แต่ตอนนั้นน้องยังมีลมหายใจนะฮะ คุณครูบอกว่ารีบอุ้มน้องออกจากป่า แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้แจ้งผู้ปกครองในทันทีทันใด เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กเขาไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน คุณครูก็ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรครับ
เจอน้องก็น้องนอนตะแคง
นอนอยู่ในป่าเลยใช่ไหมครับ
บริเวณนี้ครับตรงนี้แหละครับน้องยังรู้สึกตัวอยู่ครับ แต่คุยกับผมไม่ได้
หมายถึงแบบยังไงแบบแข็งไปเลยบอก
ไม่แข็งครับผมไม่แข็งเลย
แต่พูดไม่ได้
แต่พูดไม่ได้ครับ เหมือนอ่อนแรงเฉยๆครับ
แล้วคุณครูทำไงต่อ
ผมก็พยายามอุ้ม แล้วก็ รีบพาไปขึ้นรถแล้วก็ส่งโรงพยาบาลคิดได้แค่ว่าทำยังไงก็ได้พาน้องขึ้น รถแล้วก็ส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ขณะที่เพื่อนของน้องฟิล์มครับชื่อว่าน้องฟิลนะฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยช่วงประมาณสัก3:30 นเธอกับเพื่อน 3 คนไม่ได้เข้าคาบเรียนสุดท้ายก็คือกิจกรรมสวดมนต์มานั่งเล่นอยู่ชั้นล่างของอาคารไปซื้ออาหารมากินกัน จนถูกครูฝ่ายปกครองไล่ก็วิ่งเข้าไปในป่า ไม่รู้เลยว่าใครวิ่งไปไหนบ้างนะครับตอนกลับออกมาเนี่ยก็ไม่เห็นเพื่อน คิดว่าฟิล์มเนี่ยน่าจะไปขึ้นรถรับส่งนักเรียนแล้ว จนมารู้ทีหลังว่าจริง ๆ แล้วเพื่อนเสียชีวิตครับ
พวกเรานี่คือโดดเรียนกัน
โดดค่ะ
แล้วครูไปตามใช่ไหมแล้วก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าหรือว่าไง
ค่ะก็วิ่งหนีเข้าป่า
สาเหตุที่วิ่งหนีเข้าป่าเพราะ
ก็ครูไล่หนูว่าไม่ได้หันไปมองฟิล์มไอ้คนที่เสียก่อนว่าได้ตามมาไหมเพราะว่าครูก็วิ่งไล่หันมาอีกทีก็ไม่เห็นฟิล์มแล้ว
คือเพื่อน
ไม่เห็นเพื่อนแล้วทีนี้หนูก็ไปข้างในป่าลึกมากๆสักพัก หนูก็เดินออกมาหนูไม่ได้เอะใจว่าเพื่อนไปไหนหนูก็คิดว่าเพื่อนอ่ะเดินไปรถรับส่งแล้วโรคประจำตัวหนูไม่แน่ใจแต่ว่าหนูรู้แค่ว่าเขาเป็นคนที่เหนื่อยง่าย
นี่คือคำให้การของเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศงานศพเมื่อคืนนะคะ เพื่อนๆน้องมาร่วมญาติๆก็มาร่วมด้วย คือสำคัญคุณพ่อบอกยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกหลายประเด็นค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ได้รับแจ้งว่าเสียชีวิต โรงเรียนไม่แจ้งแต่เป็นคนอื่นแจ้ง สงสัยเรื่องของการช่วยเหลือด้วย ว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้ว โรงเรียนไม่ได้ชี้แจงอะไรนะคะ บอกเพียงว่าจะรับผิดชอบ แล้วก็เงียบหายไป งานศพก็ไม่ได้มาร่วมค่ะ ขณะที่เบื้องต้นนะคะ คุณหมอระบุว่าน้องฟิล์มเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลว ซึ่งทางผู้ปกครองยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาน้องฟิล์มไม่เคยมีโรคประจำตัวค่ะ และที่ผ่านมาน้องก็แข็งแรงไม่เคยบ่นว่าเจ็บปวดตรงไหนด้วยค่ะ
ว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องฟิล์มวิ่งไปหกล้มน่ะใครไปเจอน้องฟิล์มก่อนแล้วก็ จะไม่มีปฏิกิริยาทำอะไรบ้างเลยเหรอทำไมถึง
ถึงปล่อยเป็นอย่างนั้นได้
ปล่อยให้เป็นแบบว่าน็อกไปเลยเร็วขนาดนั้นอ่ะอย่างเช่นเมื่อยวิ่งไปอย่างนี้ล้มแล้วก็ไม่น่าจะที่จะแบบ สิ้นลมเร็วขนาดนั้นอ่ะ
ทีนี้คุณตาของน้องฟิล์มค่ะบอกว่าเครือญาติเนี่ยก็มีอาชีพเลี้ยงช้างมานานนะคะหลังจากหลานเสียชีวิตไปดูดวงหมอก็ทักว่ามีผีอยู่ในป่าตรงจอมปลวกค่ะซึ่งต้องการให้น้องฟิล์มเนี่ยไปอยู่เป็นหลานด้วยแล้วตอนที่ทำพิธีเชิญวิญญาณคุณผู้ชมมีจอมปลวกจริงๆตามที่หมอดูบอกกันนะคะเป็นจุดที่น้องล้มลงนะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ เออ
เนี่ยแล้วสำหรับน้องฟิล์มคุณผู้ชมเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะมีคนติดตามเยอะแยะนี่คือคลิปที่น้องฟิล์มเล่นกับช้างเจ้าสุพรรษาเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทกันเลยละค่ะ ชื่อช่อง YouTube Family สีเทพไทยนะคะมีผู้ติดตามมากกว่า 700,000 คนก็จะเป็นคลิปที่สุพรรษาเล่นกับน้องฟิล์มนะคะแล้วเนี่ยเป็นคลิปที่
นี่ โอ
เหมือนน้อง้ฟิล์มกลับมาแล้วก็สุพรรษาก็ดีใจแล้วก็แกล้งหยอกืล้อกันอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ อ ม ครับ
คลิปนี้มีคนเข้ามาชมมากกว่า 4 ล้านครั้งนะคะคุณผู้ชมเราลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ได้เจอพี่สาวก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ฟิล์มมามาพี่ฟิล์มมามา มามาพี่ฟิล์ม หนูเล่นตมไงลูกมันก็เปื้อนเข้าหมดไง คนเก่ง นั่ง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  นั่งลงอ้อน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 เอา อ้อนกันหน่อยอ้อนกันหน่อยพี่ฟิล์ม หนูขอโทษหนูเล่นตมเยอะ เปื้อนพี่หมดเลยเตื้อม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 ลง
โอ้โฮอะไรจะเชื่องขนาดนั้นอย่างกับหมา
โอ้ย น่ารักมากคือเขาเข้าใจภาษามนุษย์ทุกอย่างเลยนะบอก
เนาะ สั่งอะไรก็ทำ
ใช่
อืม
แล้วเป็นช้างขี้เล่นนะคะเพราะว่าอย่างภาพเมื่อวานเนี่ยตอนที่คุณพ่อจุดธูปน้องฟิล์มบอกน้องฟิล์มบอกว่าไม่ต้องห่วงสุพรรษานะ
ครับ
นี่คือหนึ่งประโยคที่คุณพ่อ
อืม
บอกผ่านอะไรอะผ่านธูปเพื่อส่งให้น้องฟิล์มได้ยินเป็นครั้งสุดท้ายอะนะคะ
ครับ เนี่ยครับคือเขาผูกพันกันมากนะฮะแล้วครอบครัวก็บอกด้วยนะว่าน้องฟิล์มเนี่ยมีความฝันจะเรียนสัตวแพทย์นะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นควานช้างแต่ว่าตอนนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับครอบครัวแม้ว่าจะยังคาใจครับแต่ว่าญาติจะไม่ส่งศพน้องฟิล์มไปชันสูตรนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกไปสบายตามความเชื่อก็คือถ้าไปผ่าอะไรมากมายเนี่ยเดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาจะไม่สมบูรณ์นะครับ ขณะที่นายอำเภอสตึกที่ไปร่วมงานศพน้องฟิล์มนะครับบอกว่าเบื้องต้นสอบถามไปทั้งโรงพยาบาลสตึกผู้กำกับสภ.สตึกกับทางโรงเรียนนะฮะได้ข้อมูลตรงกันก็คือว่าน้องฟิล์มหมดสติที่ป่าข้างโรงเรียนส่วนทางโรงพยาบาลก็พยายามช่วยเหลือช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจนานกว่าชั่วโมงครึ่งแต่ก็ช่วยน้องเอาไว้ไม่ได้นะครับจากการตรวจสอบของคุณหมอไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบบาดแผลอะไรเลยนะครับและได้ข้อมูลจากเพื่อนเมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงน้องฟิลใช่ไหม
ค่ะ
น้องฟิลก็แอบพูดเหมือนกันบอกว่า ฟิล์มเนี่ยมักจะเหนื่อยง่าย เหนื่อยหอบเป็นบางครั้ง
อืม
ประกอบกับตอนนั้นอาจจะวิ่งหนีคุณครูด้วยความตกใจกลัว ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้เกิดอาการหัวใจล้มเหลวนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนสาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่คาใจว่าหายไปไหนกันหมด
อืม
คุณครูทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาชี้แจง ไม่มาเยียวยาไม่มารับผิดชอบ อันนี้เนี่ยนายอำเภอก็บอกว่าทุกฝ่ายน่าจะยังอยู่ในอาการตกใจ เป็นเหตุไม่คาดฝันทำให้มีการสื่อสารกันผิดพลาดนะฮะจนถึงวันนี้เวลานี้
ค่ะ
ถ้าหายตกใจกันแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงทางโรงเรียนหรือว่าคุณครูโรงพยาบาลหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยต้องรีบไปคุยกับพ่อแม่เขานะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอย่างน้อยมันก็จะได้คลายกังวลไม่ต้องมีข้อข้องใจและไม่มีอะไรค้างคาใจกันนะคะ
ครับ ครับ